วันนี้นะครับ เราอยู่ที่ ถนนฉลองกรุงนะครับ ที่บริเวณหน้าคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะ ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับเจอกันวันนี้วันพุธที่ 13 พฤษภาคม 2563 นะฮะ ไม่ทราบว่าเสียงเป็นไงบ้างครับวันนี้ผมเอาไมโครโฟนมาติดกับกล้องเลยนะฮะ เสียงเป็นไงฮะเสียงคาดว่าเสียงน่าจะดีขึ้นนะฮะ ตอนนี้อยู่ ถนนฉลองกรุงนะครับ 6 โมงเย็นกว่าๆแล้วนะฮะเนี่ย พาท่านมา ถ่ายทอดสด <laughs> ดูบรรยากาศแถวๆสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังช่วงถนนฉลองกรุงนะครับ ข้างหน้านั้นจะเป็น มอเตอร์เวย์นะฮะตรงข้างบนนี่จะเป็นสะพานข้ามมอเตอร์เวย์นะฮะจากถนนฉลองกรุงฝั่งนี้นะฮะไปยังฝั่งอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะตรงไปทาง นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะฮะตัวนั้นเป็น เลียบมอเตอร์เวย์นะถนนเลียบมอเตอร์เวย์ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกลับไป โอ้มากันเป็นฝูงเลย โอ้มากันเยอะเลยผมเข้าใจว่าตอนนี้เสียงรบกวนจาก เสียงลมหรือว่าเสียงอะไรน่าจะ ไม่มีนะฮะหรือมีก็มีน้อยนะเพราะว่าวันนี้ผมเสียบไมค์เข้ามาได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับตอบด้วยครับ ตอนนี้ผม ถ่ายทอดสดมาแล้วผมก็ยังไม่ได้ มีการรีเช็คนะฮะว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายอยู่นะฮะ6 โมงเย็น กว่าๆแล้วมั้งนี่ตอนนี้เดี๋ยวนะ ผมต้องใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งเช็คดูก่อน เช็คเสียงก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้เลยจุดที่ เอารถเข้าไปหลบได้ดีกว่า แวบก่อนนะฮะ แวบก่อน เราไม่ได้กีดขวางการจราจร ของรถที่สัญจรไปมานะฮะ ดูนะฮะ วันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วฮะเนี่ยโอ้ 18:24 น.ของวัน พฤหัสบดีวันพุธนะฮะวันพุธที่ 13 พฤษภาคม 2562 นะครับ ต้องใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งเช็ค เสียงก่อน มาหรือยังเอ่ย รถที่มาจากทางโน้นมาจากทางนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังขึ้น สะพานข้ามมอเตอร์เวย์มานะฮะก็ ถนนเส้นนี้ก็คือถนนฉลองกรุงนั่นแหละฮะ สะพานที่รถขึ้นไปนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของถนนฉลองกรุงส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนที่เป็นถนนฉลองกรุงที่เป็นสะพานข้าม มอเตอร์เวย์นะฮะ ข้ามมอเตอร์เวย์ตรงบริเวณกม.ที่ 16 ของมอเตอร์เวย์นะฮะ โดยประมาณนะครับผมนะ สัญญาณ เน็ตมือถืออีกตัวหนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวนะ ไม่มีเครือข่ายเดี๋ยวนะ เชื่อมเครือข่ายแล้วก็เดี๋ยว ขอเช็คนิดนึงนะ มันมีการเชื่อมต่อเครือข่ายเอ้ยเป็นอะไร สัญญาณมือถือนะฮะ เครือข่ายที่ทำการถ่ายทอดนี้ใช้เครือข่ายของ My by Cat นะฮะ ส่วนเครือข่ายอีกตัวหนึ่งที่กำลังเช็คนี่ใช้เครือข่ายของ DTAC นะฮะ อ๋อมาแล้วฮะมาแล้วฮะ กี่โมงแล้วเนี่ย ตัวแรกนี่ถ่ายทอดไปนิดเดียวมันกลับหัว ตัวนี้ลบออก เดี๋ยวนะฮะ สัญญาณชัดเจนนะฮะ อ๋อมาแล้วฮะมาแล้วฮะ ชัดเจนไหมครับกี่โมงแล้วเนี่ย ตัวแรกนี่ถ่ายภาพไปนิดเดียวมันกลับหัว สัญญาณชัดเจนนะฮะ อันนี้ลบออก เดี๋ยวนะฮะ สัญญาณชัดเจนดีทีเดียว สัญญาณชัดเจนนะฮะ อ๋อมาแล้วฮะมาแล้วฮะ ชัดเจนไหมครับ ฝั่งนี้นะครับเป็น ถนนฉลองกรุงนะฮะเราอยู่ที่ริมถนนฉลองกรุงนะครับ โอ้โห คือดูสภาพการจราจรแล้วก็มีรถมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันที่ร้านผู้ใหญ่ปุ้มก่อนดีกว่า ร้านอาหารเขาเปิดอยู่นะคิดถึงผัดเผ็ดกบทอด ไม่รู้ว่า วันนี้จะเปิดไหม มันจะต้อง ไปยูเทิร์นนะฮะไปยูเทิร์นกลับไปฝั่งโน้นกลับไปฝั่งเดิมไอ้ตรงที่เราเลี้ยวตรงไอ้เมื่อกี้นี่แหละที่เรายูเทิร์นรถตรงใต้สะพานนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้นี้ผมยังนึกว่ามันยัง ไม่มืดมันยังไม่กี่โมงว่าจะไปคลองประเวศบุรีรมย์แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจละ คือถ้ากว่าจะไปถึงคลองประเวศมันก็ไม่ไกลหรอกแต่ว่า โดยสภาพมันแล้วตอนนี้มันก็มืดค่ำแล้ว ก็เลยคิดว่าไปที่ร้านอาหารดีกว่า18:30 น.นะฮะตอนนี้น่าจะโดยประมาณนะฮะ เป็นว่า6 โมงเย็นกว่าๆแล้วนะครับ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับ ตรงนี้รถแหกโค้งกันเป็นประจำนะเพราะว่ามากันเร็วๆอย่างนี้แหละ ช่วงที่ฝนตกเนี่ยมันแฉะมันลื่นเนี่ยโอ้โห โค้งเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลย เอาละฮะผมจะข้ามไปฝั่งโน้นแล้วฮะ ยูเทิร์นข้างหน้านี่นะฮะ โอ้รถมาจากไหนกันเนี่ย เยอะจังเลย รถลงจากสะพานมานะฮะ มันเป็นโค้งไงเห็นไหมฮะมันก็มองเห็น ไม่หมดนะครับเพราะว่ากว่าจะมองเห็นรถก็คือรถต้องเลยโค้งโผล่ออกมาแล้วถึงจะมองเห็นเนี่ยอย่างเงี้ย นี่กำลังจะไปมอไซค์คันนั้นมาอีกแล้ว เอาละไปได้ละ ไม่ไปงานนี้ก็ลำบากที่จะไปแล้ว ยูเทิร์นก่อนนะฮะ เฮ้ย <laughs> หงายท้องปังงางเลย เอาละฮะ มีคนมาออกกำลังกายกันอยู่ ที่ อุทยานร.4นะครับ เสียงน่าจะใช้ได้นะฮะสำหรับ ท่านที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะ กล้องมันเอียงๆเดี๋ยวขยับกล้องหน่อย ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันอยู่นะฮะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับ จะไปร้าน ครัวผู้ใหญ่พุ่มนะครับไปนั่งทานอาหารกันก่อน คือตอนนี้เขาเปิดให้คนเข้าไปนั่งทานอาหารที่ร้านได้แล้วนะฮะ จะไปกินผัดเผ็ดกบทอดนะฮะไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าวันนี้จะเปิดหรือเปล่าหรือว่าปิดไปแล้ว อยู่ที่เลียบมอเตอร์เวย์นี่เองนะฮะ คือถ้าขึ้นสะพานเนี่ยมันจะข้ามมอเตอร์เวย์นะ แต่เราเลียบมอเตอร์เวย์ไปนะฮะ เราเลียบสะพานไปก่อนนะครับ อุ้ยเด็ก มันกระแทก เปิดร้านหรือเปล่าพอเปิด เปิดอยู่นะฮะ <laughs> ดูดีมีอะไรบ้างเนี่ยนี่ฮะ ต้มยำปลาคังผัดชาปลาบึกผัดชาจระเข้ปลาช่อนลุยสวนแกงส้มแปะชะปลาซ่อนนกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำ ผัดเผ็ดเก้งผัดเผ็ดกวาง ปลาทับทิมทอดสมุนไพรปลากระพงทอดน้ำปลา ร้านอาหารครัวผู้ใหญ่ปุ้มนะเปิด 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา086 612 5565 089 897 0149ฮะย้ำอีกครั้งนะครับ086 612 5565แล้วก็089 897 0149นะฮะนี่ เฮ้ย แกงป่าปลาคังต้มแซ่บข้างในหมูเนื้อหน่อไม้ฝรั่งผัดบุ้ง
ไม่มีเบียร์นะ
หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งรู้ไม่มี แกงเลียงกุ้งสดแหนมปลากายทอดสามชั้นทอดน้ำปลาแกงส้มไปชะปลาช่อนผัดฉาปลาช่อน ดีครับ เอาเหมือนเดิม
อะไร
ผัดเผ็ดกบทอดกรอบหน่อย
กะเพรากบสด
เหรอ
กะเพรากบสดราดข้าวไข่ดาว
ได้นั่นแหละ
เฮ้ยกะเพรากบ
เดี๋ยวจะไปนั่งรอตรงนั้น นั่งได้ทานได้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีนะ แล้วก็ เบื้องบันนี่ ไผ่สีทองนี่แหละฮะไผ่สีทอง วันนี้ก็จะขออนุญาตพบกับแฟนๆสักหน่อยหนึ่ง นะฮะ ไม่แน่ใจไม่ทราบว่า เอาขาตั้งกล้องที่ซื้อวันก่อนมา ใช้งานด้วยถ้าให้เห็นเลย นะฮะนี่นะฮะ นะ ได้ยินเสียงไหมฮะ เช็คดูกัน สัญญาณชัดเจนดีทีเดียว สัญญาณ ก่อน มา ใช้งานด้วย เดี๋ยวหาดู ทำไมมันมาช้าจังเลย ยังไม่มาเลย สัญญาณที่เราถ่ายทอดไว้ โอ้ยกระเป๋านี่ซิปไม่ดีเลย มีหน้ามันถึงขายราคาถูก นี่ ซื้อที่ NBT มาไม่เท่าไหร่เองเนี่ย ซิปพังซะละ ได้ยินเสียงไหมฮะ เช็คดูกัน พังแล้วซิปพังแล้ว เดี๋ยวลืมปิดเสียง เช็คดูแล้วเสียงใช้ได้ก็คงไม่ต้องเช็คกันอีกแล้วแหละ เพราะว่าเสียงมันจะเข้าไปรำคาญอ่ะตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาโทรศัพท์ มาเสียบตรงนี้แทน ตั้งตรงนี้แทนนะ แล้วก็ คงไม่มีอะไรมากแล้วนะตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ตัวนี้มาเสียบตรงนี้แทนนะ วันนี้ขอถ่ายทอดสดกันที่ตรงนี้เลย เอาตัวนี้ไปแทนที่นะ เดี๋ยวขอ หลุดออกมาจากตรงนี้ก่อนนิดนึงนะ ถ่ายกันยาวๆเลยทีนี้ ถ่ายกัน สั่งเผ็ดผัดเผ็ดกบทอดกรอบละ หมุนเข้าไปอีกก่อน โอเค มันจะปรับระดับได้ดีกว่านะตัวนี้นะ แต่ตัวนี้มันจะเกิดเงาเห็นไหมฮะเวลาเราถ่ายเนี่ย เราจะสังเกตตรงนี้มันจะมีแสงเป็นเงาแสดงว่าอย่างนี้ หน้ากล้องเรา สกปรก เราต้องเอาผ้าอะไรมาเช็ดหน้ากล้องก่อน ผ้าอะไรดีล่ะ หน้ากล้องสกปรกนะฮะเนี่ยจะเป็นแสงเงาอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ยเป็นเงาอย่างนี้ด้วย แล้วก็เป็นเงาอย่างนี้ด้วยเนี่ย มันเกิดจากความสกปรกของตัวเลนส์ ที่หน้ากล้องเราคือมันไม่สะอาดนั่นแหละ จะสะอาดมากสะอาดน้อยหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คือมันไม่สะอาดก็แล้วกัน ก็ต้องหา อะไรมาเช็ดมันออกก่อนนะ อะไรมาเช็ดดี เดี๋ยว เสื้อ พอเช็ดแล้ว เงาหายไปบ้างแล้ว อาจจะไม่ 100% จริงๆมันต้องมีผ้าต้องเอาผ้าเช็ดเลนโดยเฉพาะเลยนะ นี่เริ่มดีแล้วเห็นไหมฮะ เราจะสังเกตเห็นว่าภาพมันจะใสขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณคลาส เลเดเกอร์นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเยอรมันหรือเปล่าฮะ <laughs> เยอรมัน นี่เรามาสั่ง ผัดเผ็ดกบทอด ผัดเผ็ดกบ ให้ดูบรรยากาศ ที่ร้านจริงๆวันนี้ไม่มีคนเลย วันนี้นะฮะเจอกันวันพุธที่ 13 พฤษภาคม 2563 นะฮะ เสียงเป็นไงบ้างครับช่วงนี้เสียงเป็นไงบ้างครับ เห็นไหมฮะ เราจะสังเกตได้ว่าภาพมันจะใสขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ใช้ได้แล้วฮะ ถ่ายทอดสดมาก็ได้สักพักหนึ่งแล้วฮะ อ่ะ วันนี้ขออนุญาตทักทายกับสมาชิกอีกครั้งหนึ่ง กันที่ ร้านอาหาร ครัวผู้ใหญ่ปุ้มนี่แหละ มาละ นี่ยังเนาะบ้านนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ น่ากินจังเลยผัดเผ็ดกบทอดกรอบนะฮะ จานนี้ ไม่แพงนะฮะ ไม่แพงเลยนะฮะเป็น ดูนะฮะเห็นไหมฮะ ท่านคงจะเคยเห็นคลิปที่ผมเคยโพสต์ลงไป มาบ้างแล้วนะฮะนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแล้วก็ทักทายก่อนโอ้สวัสดีครับพนมศักดิ์ครับ อยู่ร้านครัวผู้ใหญ่ปุ้มนะพนมศักดิ์ มากินเขา มากินเขามากินเขา นี่ เดี๋ยว ดูกล้องก่อนวันนี้ก็ดีหน่อยมันมีไมค์มีอะไรมาอยู่นี่ โอเค สวัสดีเป็นการนะฮะสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้มาเจอกันวัน พุธที่ 13 พฤษภาคม 2563 นะฮะ นี้ออกนอกพื้นที่นะฮะ ออกนอกพื้นที่มาเจอกัน นี้มาด้วยอาหาร ป่า <laughs> อาหารป่าครัวผู้ใหญ่ปุ้มนะครัวผู้ใหญ่ปุ้มก็นี่นะฮะ พร้อมไข่ดาว ไข่ดาวด้วยนะฮะ ถ่ายทอดสดโอ้โหนี่เพิ่ง ถ่ายทอดสดตัวเองกินอาหารเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย มีใบมะกรูดด้วยเห็นไหมฮะ จะได้กลิ่นใบมะกรูดเลยนะฉุนทีเดียว ฉุนนี่คือฉุนดีนะ
กว่าปิดร้าน
เนาะ เพิ่งจะถ่ายทอดสดตัวเองกินครั้งแรก สถานการณ์นี่เหรอ ถ้าให้ผมพูดเลยนะ ให้พูดตรงๆเลยนะ เดือนหนึ่งอะ
สิ้นเดือนอ่ะ
อย่างเร็วที่สุดไม่ใช่ สิ้นเดือนหน้า เต็มๆเลย
หรอ
สิ้นเดือนมิถุนาอันนี้เดานะเดาเอา เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าตอนนี้ สิงคโปร์ก็กลับมาติดอีกแล้วติดมหาศาลเลย เกาหลีก็ติด ก็ติดเยอะ กันเยอะ
ใช่
เรา คือถ้าเราล็อกไว้อะตอนแรกอะก็ไม่เป็นอะไรแบบไต้หวันอะ เขาล็อกไว้เลย
เดี๋ยวจะมาวันหลังมีส้มตำขายแล้วนะมีทุกตำเลยตำอร่อย
เหรอ
แม่ครัวก็ตำอร่อย
แต่ผมบอกเลย
ขายดีด้วยส้มตำตอนนี้
อย่างเร็วที่สุดอะ สิ้นเดือน มิถุนาเนี่ยมันจะมาหวัง อันนี้ผมเดานะ
กลับไปกินที่บ้านก่อน
คือไม่คือ
เอากินน้ำไหมเนี่ย
กิน
น้องไฟ เอาน้ำแข็งมาให้พี่เขาแก้วนึงลูก
คือ เหตุ กว่าจะเข้าเหตุการณ์ปกตินะ
น้ำแข็งมาแก้วนึง พี่ก็กินข้าวไม่มีน้ำ แก้วหูก็ได้แก้วหูอ่ะ แกะมาแก้ว แกะมาแก้ว
นี่บรรยากาศ ริมคลองก่อน แต่กว่าจะเหตุการณ์จะปกตินะผมว่านะเดือนกรกฎาแหละ คือเจ๊ทั้งจันต้องทำใจไม่เลยเดือน ไหน